อ่า อันนี้เรามาดูพาเด็กๆกลับมาเที่ยวสวนสยามอีกรอบหนึ่ง
ใช่แล้วเพราะเราซื้อตั๋วรายปี
<laughs> จะกลับมากี่รอบก็ได้
จะมากี่ทีใช่จะมากี่ทีก็ได้ภายใน 1 ปีนะภายใน365วัน
ไอ อันนี้นางไม่กล้าเล่น แล้วเจ้าดราก้อนกล้าเล่นไหม ปรับได้ด้วยเหรอ ปรับยังไง ขึ้นลงได้ด้วย ใช่หรือเปล่า ดึงก็ขึ้น แล้วลงอ่ะ แล้วหมุนได้ไหมพวงมาลัยหมุนได้ไหม ได้ด้วยเหรอ เอาแต่ตอนนี้ยังหมุนไม่ได้ใช่ไหม เดี๋ยวคอยดูนะว่าพี่ดราก้อนจะขึ้นสูงขนาดไหนลงสูงขนาดไหน
ที่นี่มีของเล่นเยอะมากเลยนะแต่ก็มีหลายอย่างมากที่เด็กเล็กเล่นไม่ได้
ใช่ใช่ส่วนใหญ่ต้องเกิน100
30
บางที่บางเครื่องเล่นก็130บางที่ก็100บางที่ก็140นะเห็นมีป้ายบอกอยู่ เออ นี่พี่ดราก้อน พี่ดราก้อนจะเล่นโชว์เลยเหรอ โอ้แน่นอนจริงๆ
เมื่อกี้ก็สองรอบแล้วเห็นป่ะ
สองรอบโอ้ยอันนั้นก็น่าเล่นนะ Rock and Roll อ่ะ ลงมาอ้วกแตกแน่นอน ใช่ไหมคุณแม่ หรอ <laughs> ใครจะเล่นกับเอง <laughs> ไปแล้วพี่ก้อนไปแล้ว เอาแล้วเอาแล้ว
รอก่อนรอก่อน
เอาแล้วเอามาดูกันนะพี่ดราก้อนจะเล่นเป็นยังไงบ้างนี่ เริ่มขึ้นหรือยังเริ่มขึ้นหรือยังอุ้ยหมุนไวเนี่ย หมุนโอ้ยขึ้นแล้วขึ้นแล้วพี่ดราก้อนขึ้นยัง โอ้มาแล้วพี่ดราก้อน โอ้ยขึ้นสูงมากสูงมาก เอาแล้วเอาแล้วหมุนแล้วหมุนแล้ว วู้ หมุนแล้ว
อันนี้จะอยู่ที่เราบังคับนะขึ้นลงเขาจะมีที่บังคับให้อยู่ใช่
ใช่ไหมเอาขึ้นลงได้ด้วยเหรอ พี่ดราก้อนขึ้นลง โอ้พี่ดราก้อนลงอย่างเดียวเลยไม่ขึ้นเลยอ่ะ
สวนสยามนี่อยู่คู่กับเมืองไทยประเทศไทยมานานมากๆแล้วนะ
<laughs> โอ้อยู่คู่เมืองไทยมานานมากใช่ใช่
ใช่
นี่ดูพี่ดราก้อน
แต่วันนี้คนไม่เยอะนะมาแล้วไม่อึดอัดด้วยแต่ว่าบางอันก็ต่อแถวนานนะแต่ก็น้อยกว่าวันนักขัตฤกษ์แน่นอน
โอ้อันนี้เราดูพยากรณ์อากาศหลายรอบมาก
เขาบอกอะไรกี่เปอร์เซ็นต์
เพราะเรากะจะมาตั้งหลายอาทิตย์ละแล้วก็ฝนตกตลอด จริงๆวันนี้เขาก็บอกฝนอาจจะตก 40% แต่เราก็ยังมา <laughs> เพราะเราซื้อตั๋วรายปีไว้นี่ขึ้นลงขึ้นลงวู้ วู้ <laughs> ดูพี่ดราก้อนขึ้นสูงตลอดเลยเห็นไหมกลัวที่ไหนพี่ดราก้อนบอกอ่ะลงแล้วลงแล้ว ขึ้นอีกแล้วพี่ดราก้อนขึ้นอีกแล้วนี่ลำนี้พี่ดราก้อน
ดูสาวน้อย
ไหนสาวน้อยอยากเล่น
แต่กลัว
สาวน้อยอยากเล่นหนักกลัวขึ้นอีกรอบได้นะ นาริน
ดารินดาเล่นไหม
อู้
หมดรอบหมดรอบอ่ะ
อ่ะจริงๆแต่จริงๆนั่งคู่ได้ไหมคุณแม่
ไม่ได้มั้ง
นู่นน่ะคนนู้นก็ยังนั่งคู่อยู่เลยเห็นปะ
เหรอ
เนี่ยคันเนี้ย
เหมือนเดิม
น่าจะนั่งคู่ได้นะคุณแม่น่าจะนั่งคู่กับดราก้อนได้นะ
น่าให้ดารินนั่งคู่กับดาก้อนมากกว่า
นี่เห็นไหม โอ้โหมันเลยมันเลย พิธีกรขึ้นสูงสุดเลยนี่ พิธีกรบอกกลัวที่ไหนกลัวที่ไหน โอ้โห
ตอนนี้หน้าหลั่นล้านะแต่ตอนเมื่อกี้ไปของเล่นผู้ใหญ่อะหน้าเป็นหน้าซีดเลยอ่ะ
เหรอเครื่องเล่นไหน
เขาเรียกว่าอะไรนะ เมกาดันมั้ง
เมกาแดน
เออนั่นแหละหน้าซีดเลยอ่ะ
ที่มันหมุนเร็วๆอ่ะนะ
ใช่หมุนเร็วมาก บอกว่าอะไรว่า
ว่า
ลูกผู้ชาย พอลงมาบอกขอเถอะขอ คนไม่เยอะนะคนไม่เยอะ
วันธรรมดาก็เรียนกันเต็มที่ นี่โหนี่เขาปล่อยเล่นนานกันนะเนี่ยเครื่องเล่นอันเนี้ย ไปแล้วไปแล้วปู นี่นี่นี่ นี่พี่ตะกอนบอกกลัวที่ไหน โอ้โห โอ้โห โซนนี้ก็จะอยู่ข้างหลังเครื่องเล่นม้าหมุนใหญ่นะ ตัวที่เวลาเราเข้าจากสยาม Amazing Park มาเราก็จะเจอม้าหมุนใหญ่เลยใช่ไหมโซนนี้เป็นโซนในร่ม ก็จะอยู่หลังม้าหมุนใหญ่เลย เมื่อกี้พี่ตะก้อนก็ไปเล่นปลาหมึกมาโอ้ปลาหมึกนี่มันมากเลยอ่ะ ส่วนเครื่องเล่นพี่ผู้ใหญ่เกินไปพี่ตะก้อนบางทีก็ยังไม่ค่อยกล้าเล่น <laughs> อย่างเช่นวอเทคอย่างเช่นอะไรเงี้ยพี่ตะก้อนบอกยังก่อนเดี๋ยวขอให้โตนี้ก่อน <laughs> โอ้นี่สนุกมากเลยพี่ตะก้อนเล่นหลายรอบเลย หมุนพวงมาลัยได้ไหมพี่ก้อน เอ๊ะตอนนั้นเราไปเล่นที่ไหนนะที่มันหมุนกลับมายิงกันได้ด้วยนะ
นั่นที่ใจแล้ว
ว้าว <laughs> โอ้โห ชอบมากเด็กๆชอบมากขึ้นอีกขึ้นอีก นี่ขึ้นอีกขึ้นอีก <laughs> โอ้โห สยาม Amazing Park นะอันนี้เรียกว่า Astro Fighter เครื่องเล่นนี้เก่าแก่มากแก่พอๆอายุคุณแม่เลยมั้งเนี่ยหรือเผลอๆอาจจะแก่กว่านิดนึงประมาณ100 กว่าปีที่แล้วอ๋อไม่ใช่ <laughs> ดารินดาเล่นไหม ทำไมอะคะ หนูจะเล่นไหน Rock and Roll เหรอ
อุ้ยอันนี้เล่นไม่ได้เลย
อ้วกแน่นอนเลยเล่น Rock and Roll เนี่ยเอาจริงเหรอ หนูอยากเล่นอะคะ <laughs> โอ้โหดูอะไรคะ อ๋ออันนั้นยังปิดปรับปรุงอยู่ค่ะลูก ค่ะไหนพี่ดาก้อนอยู่ไหนแล้ว ไอช่วงพี่ดาก้อนไปเล่นไหมล่ะ Rock and Roll อ่ะ
ดารินเล่นไม่ได้
โอ้แต่ดารินส่วนสูงไม่ถึงอะลูก ฟู นี่ดูดูดูโอ้โห คุณแม่เดี๋ยวไปเล่นปลาหมึกไหม โหนี่เขาปล่อยเล่นนานจริงนะเครื่องเล่นเนี้ย แต่ว่าวันนี้คิวไม่เยอะไงพอคิวไม่เยอะเขาก็ปล่อยเล่นนานได้เลยเนาะเพราะไม่มีคนมาต่อคิวเลย บ้านอยู่แถวนี้ก็มาเล่นได้นะค่าบัตรก็ไม่แพงนะที่เนี้ย ค่าบัตรไม่แพงแถมเด็กๆก็สนุกกันมากด้วย ส่วนของคุณพ่อนี่ซื้อตั๋วปีไว้ก็สบายหน่อย <laughs> วู้ วู้ แล้วก็ขึ้นลงใหญ่เลยมาแล้วก็ขึ้นลงใหญ่เลย นี่โอ้ยขึ้นมากันใหญ่เลยขึ้นมากันใหญ่เลย อ้าวหมดรอบ <laughs> เดี๋ยวดูซิว่าเล่นเครื่องเล่นอะไรต่อดี นี่ ขึ้นสูงสุดเลยนี่ คุณแม่ ไปเล่นปลาหมึกไหม
เดี๋ยวพี่ไปเล่น
เดี๋ยวถ่ายให้คุณแม่
อยากเล่นนู้นน่ะ
อันไหน
หอคอยเนี่ย
หอคอยเหรอ
ขึ้นไปแล้วลงมาดิ่งลงมา
โอ้โหเด็กๆเล่นไม่ได้สิ ลงแล้ว
บนรอบบนรอบ
หมดรอบเดี๋ยวดูซิไปเล่นอะไรต่อดี ไปเล่นอะไรกันต่อดีครับนะ อยู่ไหนแล้วอ๋อเจ้าดราก้อนลงบันไดลงบันไดมา
แล้วก็บอกอยากเล่น
นี
Rock and Roll
่ แล้วก็มาอยากเล่น Rock and Roll เหรอ
ก็เลยจะส่งคุณพ่อไปเล่นกับป๊าเล่นกับดาก้อน
<laughs> ตลกแล้วอันเนี้ยเล่นแล้วอ้วกแน่นอนดูอายุคุณพ่อนิดนึง
ป๊าอยากเล่นอีก
อยากเล่นไหนอีก
ไปเล่น Rock and Roll ป๊า
ไม่เอาอันนั้นพี่ไม่ไหวจริงๆอ้วก
เนี่ยอยากเล่นอันเนี้ยใหม่
หรอลูกไปเล่นปลาหมึกไหมเล่นปลาหมึกไหม
เมื่อ
เอาปลาหมึกไหม ไป
อยากเล่นอันนั้นใหม่อ่ะโห
นู่นเห็นไหมเห็นปลาหมึกไหม สนุกมากเลย มันจะหมุนหมุนน่ะ
ไม่ได้อ่ะ
อะไรนะคะ อันนี้เหรออันนี้ยังปิดปรับปรุงอยู่เลยอ่ะลูก ช่วงนี้เครื่องเล่นเขาปิดปรับปรุงเยอะนะ ใครเคยมาเด็กๆก็ต้องลองมาใหม่
กันไป
มาเล่นปลาหมึกกันไม่ได้ก้อนบอกวิ่ง พี่ดาก้อนขึ้นไปก่อนเลย <laughs> เดี๋ยวเราตามไปถ่ายรูปพี่ดาก้อนกันนะ พี่ดาก้อนบอกสนุกเลยเล่นทุกอย่างเลยนี่ นี่นี่นี่ปลาหมึกตัวนี้นี่ ดารินยังเล่นไม่ได้ เพราะว่าต้องเกิน130ขึ้นไป ดารินเพิ่ง110เอง นี่ดูเจ้าดาก้อน เอาแล้วเอาแล้ว เดี๋ยวจะหมุนแล้วเดี๋ยวจะหมุนแล้วเอาแล้วเจ้าดาก้อน <laughs> สู้ๆด้วยเห็นไหม <laughs> หมุนแล้ววู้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  โอ้โห
ตอนที่เขาเหวี่ยงอยู่ตอนหนึ่งเหมือนจะวุดออกมาเหมือนกันนะ
ใช่ไหมตอนนี้เขาเริ่มเร่งความเร็วอ่ะเนาะ
เออ
โอ้โหสูงมากเลย
ดารินอยากเล่นนะแต่เล่นไม่ได้
ดารินอยากเล่นแต่เล่นไม่ได้ อด ฮู้ <laughs> ดูพี่ดากอนดูพี่ดากอน <laughs> โอ้ยน่ากลัวมากเลยเนี้ยใช่ไหม นี่นี่ โอ้ยขึ้นสูงมากขึ้นสูงมาก
ตารางลูกอยู่ไหนอะ ตาราง
โอ้โหสูงมากเลยสูงมากเลย นี่ เดี๋ยววันนี้ให้ดู2เครื่องเล่นเป็นน้ำจิ้มก่อนนะ ตัวคลิปเต็มเดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวคุณพ่อกลับไปตัดให้อีกทีนึง เดี๋ยวคุณแม่จะโชว์เล่น tower คนเดียวเลย tower drop อ่ะใช่ป่ะ <laughs> โอ้นี่หมุนไวมากเลยเนี่ย โอ้โหหมุนใหญ่เลยหมุนใหญ่เลย แต่ตัวปลาหมึกก็ไม่ได้นานมากอันนี้ เพราะว่านานๆก็ อาจจะมีอ้วกได้ <laughs> โอเคครับถ้างั้นเดี๋ยวไว้ดูติดตามคลิปเต็มอีกทีหนึ่งเนาะวันนี้ให้ดูประมาณนี้ก่อนนะเพื่อนๆมีโอกาสก็แวะมาเที่ยวกันนะครับไว้เจอกันบ๊ายบายสวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม แล้วก็กดแชร์พวกเราด้วยนะขอบคุณครับจุ๊บๆ